มีของป้ายบลูแต่ว่าป้ายบลูกับแพนด้าเนาะยังมีอยู่ในสต็อกวันนี้อาจจะไม่ได้เอามายกไม่ได้ยกมารีวิวด้วยนะคะแม่แต่ว่าก็ยังมีถ้าใครอยากได้2ป้ายเนี้ยก็ไปสั่งซื้อกันหลังบ้านได้นะคะลูกค้าวันนี้แวะมาปล่อยให้ก่อน น้อง Yellow แวะมาปล่อยให้ก่อนลูกค้า ก้อนสุดท้าย เผื่อใครอยากได้แบบเอ้ยส่งฟรีให้พี่ได้ไหม เห็นของแล้วเห็นอะไรแล้วแบบอุ้ย ของ Yellow นะแม่เหลือลูกสุดท้ายท้ายสุดลูกค้า ไม่เห็นว่ามีเพราะว่าจริงๆอ่ะหมดไปรอบนึงแล้วแล้วก็มีหลุดจองออกมานะนี่นะหลุดจองมานะแม่เสื้อขาวที่แบบผู้ใดอยากได้แฟชั่นอ่ะ ผู้ใดอยากได้แฟชั่นอ่ะผู้ใดอยากได้เชิ้ต ไม่ต้องเยอะมาก เอาให้พี่ได้ไหม ลูกค้าลองดูนะคะของ Yellow หลายคนรีวิวว่าสวยถูกใจเยอะเลยใช่เพราะว่า059อย่างแบบว่ารหัสเบอร์059ตัวเนี้ยของหนูอ่ะคือหนูสั่งเขาทำแต่ทรงขอบเนาะสั่งเขาทำแต่ทรงขอบลูกค้านะคะเบอร์เสื้อขาวอ่ะเขาก็ถามนะว่าแบบอุ้ยเอาแบบแฟชั่นไหมล่ะหรือว่าเอาเชิ้ตดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเชิ้ตได้ไหมโอ้ยดู คุณนา
สวยจ้า
เชิ้ตก็เลิศ นี่ไม่เชิ้ตก็เลิศ ลูกค้าหนูเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะแม่ถ้าหมดลูกนี้แม่ไปแย่ง กันป้ายอื่นนะ
สวยช่ำสวยช่
<laughs> แม่ถ้าหมดลูกนี้แม่ไปแย่งกันเอาป้ายอื่นนะลูกค้า Yellow มีแค่ only one จ้ะผ้าขาวซักง่ายถ้าถามพลอยใครที่เล่นผ้าขาวแต่แม่นะคะแม่แช่น้ำยาแช่ไฮเตอร์แช่อะไรอย่างเงี้ยแม่แช่รวมได้เลยไงคือมันซักง่ายมันไม่เหมือนแบบงานผ้าสี
ำอุ้ย
นะคะผ้าสีอาจจะต้องแบบแยก
แบบ นี้น่ารัก
กัน น่ารักลูกมงลูกไม้ถามว่ามีตำหนิเปื้อนเลอะไหมมีนะคะผ้าขาวส่วนใหญ่ก็เจออยู่แล้ว
ใส่ไปงานมงคล
ถึงได้บอกว่าต่อให้มันมีตำหนินะผ้าขาวก็ยังเป็นผ้าที่ซักง่ายที่สุดแล้วแม่จ๋า
ไปไหน
ไปไหนนะอะไร
อะไร อุ้ยตัวนี้น่ารักมากอะ
โอ๊ย
ของหนูน่ารักกว่าอีก
จ้าไม่มีใครแย่งเหลือ นี่เป็นแบบเสื้อคลุมลูกค้า ขาวๆนี่นอกจากขาวตัวนี้นะมีไอ้นี่ด้วยนะอีกตัวหนึ่งน่าเล่นลูกค้า เดทขาวล้วน
อุ้ยหนูไม่เคยเห็นอ่ะ
เด ทใช่ไหมล่ะแกฉันบอกเลยฉันอยู่ที่เนี่ยฉันก็เห็นแค่รอบเดียวนี่ไงเดี๋ยวพี่จะให้เอามาถ่ายคลิป เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปรีวิวนิดนึงแม่เพราะว่าไม่ได้มานานมากๆสำหรับตัวเดทขาวล้วนอะเดทขาวล้วนของญี่ปุ่นด้วยนะคะแล้วก็มีไอ้นี่นะเสื้อขาวที่เป็นงานญี่ปุ่นก็มีนะคะขาวที่เป็นงานญี่ปุ่นนะแม่จะเป็นผ้าชีฟองผ้าโพลีแบบเนี้ย feel เนี้ยผิวๆทิ้งตัวนะคะถ้าใครอยากได้ติด cotton หน่อยก็มาเล่นเป็นพวกรหัส 59W ได้เลยอันนี้ราคาเท่าไหร่ฟาราดา 3,300 3,300แม่จ๋า วันนี้ลูกสุดท้ายให้ราคาพิเศษเท่ากับป้ายอื่นๆเลยนะน้อง yellow งานสวยด้วยแฟชั่นด้วย ให้ราคา 2,900 บาท ให้เท่าแพนด้าให้เท่าบูนะคะให้เท่ากันเลยและส่งฟรีให้เอาไหม ใช่ ให้ราคาพิเศษแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยคือลูกสุดท้ายแล้วแม่ลูกสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดเนี่ยคือหล่อลูกสุดท้ายแฟนหล่อแฟนสวย <laughs> เหมือนกินข้าว ลูกสุดท้ายแฟนหล่อแฟนสวยของสวยถูกใจ แน่นอนนะคะสีขาวแม่ผ้าขาวมันมีหลายโทนนะขาวครีมขาวโอโม่ขาว off-white หลายขาวหลายโทนแม่ก็เอาไปคัดแยกนะตัวเปื้อนเลอะเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคราบเหลืองอ่ะมีอยู่แล้วแม่จ๋าเป็นอะไรที่แบบว่าหลีกเลี่ยงยากมากเลยนะคะบางทีมันแบบว่าผ่านตาคนคัดเขามาเนาะแม่เนาะ ผ้าขาวนะคะวันนี้
น่ารักอ่ะ
ให้ราคาเท่ากันเนาะอย่างที่พลอยบอกอุ้ย
น่ารักอ่ะ
ป๊อตสวยตัวนี้สวยว่ะตัวนี้ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอุ้ยตัวนี้ แม่คุณหญิงคุณนายมาก เอานะ รหัส CF มา
รหัสต่อเต่า30ค่ะ
ต่อเต่า30ค่ะ
เต่า30ค่ะ
ต่อเต่า30ค่ะแม่มีงานเสื้อยืดไหม เสื้อยืดพี่สาว ย้อนดูต้นไลฟ์เลยมีเสื้อยืด 3 SSV แม่ เปิดลูกแรกเลยนะคะเสื้อยืด 3 SSV สวยด้วยแม่ไปย้อนดูรีวิวนะ
น่ารักมาก
ไปย้อนดูรีวิวนะ อันนี้เสื้อขาวหนูก็เหลือลูกสุดท้ายแล้วแม่เหลือลูกสุดท้ายแล้วใครจะเอาก็เอานะแม่นะราคานี้ ให้ราคาเท่ากันกับ แพนด้าบลูนะคะให้ราคา29ส่งฟรี นะคะแม่แต่ถ้าแม่ซื้อหลังบ้านน่ะแม่ไม่ได้ F หน้าไลฟ์อ่ะก็จะเป็นราคา ปกตินะหนูให้ราคานี้วันนี้ก็คือแบบว่าทุกไลฟ์เลยจะเป็นราคาแค่หน้าไลฟ์สดเลยนะแม่ ราคาแค่หน้าไลฟ์สดเลยนะลูกค้า หลังบ้านจะไม่ได้ปล่อยกันราคานี้นะแม่นะหลังบ้านต้องขออนุญาตขายราคาเต็มปกติเด้อลูกค้า นี่ยืดขาวหมดนะแม่นะถ้าเป็นยืดขาวก็เดี๋ยวรอเจอกันตู้จีนนะคะตู้จีนสักตู้หนึ่งเลยแหละเดี๋ยวน่าจะเข้าประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ลูกค้าเร็วๆนี้รอเจอกันได้ลูกค้าจ๋า นะคะสวัสดีค่ะ ลูกค้าสวัสดีใครที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะวันนี้ก็มีปล่อยไปหลายตัวแล้วก็หลายๆตัวว่างเดี๋ยวจะขึ้นหัวไว้ให้นะขึ้นหัวไว้ให้แต่ว่าลูกค้าดูรีวิวแล้วไป CF กันหลังบ้านอาจจะได้เป็นราคาแบบว่าโปรคนละโปรกับหน้าไลน์นะแม่นะอาจจะได้คนละโปรกับหน้าไรเดอร์น้องแจ้งไว้ก่อน แจ้งไว้ก่อนวันนี้วันศุกร์
วันนี้มันศุกร์หรรษา
ศุกร์หันษาแล้ววันนี้
ทุกคืนวันศุกร์
ศุกร์หันษาแล้ววันนี้ลูกค้า
ศุกร์หรรษา
มันจะมีอะไรอ่ะมันมีสุขอะไรบ้างเหรอ
อ่ะแล้วมันมีศุกร์อะไรอีก
มันมีสุขอะไรมันมีสุขอะไร
อันนี้ศุกร์อะไร
สุขใจอย่างนี้เหรอ
คืนวันศุกร์อยากจุกจังเลย
โอ้ยหวาด
เนี่ยวัยรุ่น
ไม่ได้
ก็เมื่อกี้
เอา คือมันสุขอะไร
พี่พลอยบอกสุขหันษาพี่แบบพูดสุขหันษาพี่ฟ้าบอกว่าโคตรแก่
ก็คือมันศุกร์อะศุกร์อะไรศุกร์อะไรอีก Black Friday หรอเอาอะไร วันศุกร์จะจุกแบบไหน อะไรล่ะอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อย่างนี้
มันมีอะไรสุขหรรษามีสุขอะไร
ถ้าคน ลองคิดดูดิถ้าไม่ใช่วันศุกร์หันษาจะเป็นศุกร์อะไร จะเป็นศุกร์แบบไหนอีก
สุขกำลังดี
มาเป็นมะม่วงเลย มาเป็นมะม่วงเลยตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงเต็มตลาดแล้วตอนนี้
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
นะคะนี่ลูกค้าเสื้อขาวว่างนะเสื้อขาวว่างมีกางเกงทำงานไหมคะไลน์นี้กางเกงทำงานไอ้แพนด้ารหัสอะไรลงแพนด้ารหัสอะไรดู
แพนด้ารหัสอะไรคะ
ให้พี่บอยหน่อยแพนด้ารหัสพี่เลยลืมเอ้ยเสื้อโค้ทผู้ชายใช่ไหม
แพนด้ารหัสอะไรคะเนี่ย
ใช่โค้ทผู้ชายไหม
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากอะ
กางเกงทำงานไม่มีแต่ว่า
ใส่ตัวนี้
โค้ทผู้ชาย
ฮะ
มีไอ้นี่พี่จ๋า
อ๋อ <laughs> ตกใจนึกว่า
มีเสื้อเหมือนแบบเสื้อสูท blazer เสื้อคลุมแจ็คเก็ต feel นั้นน่ะลูกค้ามีมานะอยากได้ไหมถามก่อนเพราะว่า ลูกค้ารออะไรกัน <laughs> หนูไม่รู้ว่าลูกค้าเอาอะไรกันเปิดไม่ถูกตอนนี้เปิดไม่ถูกแล้วแม่ อยากได้อย่างกัน น้องได้บอกเลยว่ามีมาโปรอุ้ยนี่สวยตัวนี้สวยตัวนี้แขนสวย ลูกค้านี่ กางเกงทำงานอ่ะ282เหลือไหมฟ้า B282 ถ้าเป็นรุ่นทำงานนะก็จะมีจริงๆมันมีตัวโปรอยู่แล้วพี่ก็คือ KWE 413 นะน้องโปรอยู่ลูก100 โล 3,900 แล้วก็จะมีตัวลูกรีวิวเหรอ282นะ หลุดอ๋อว่างใช่ไหมว่างเหลือแค่ลูกนั้นเลยลูกใหม่หมดแล้ว282หนูจะมีกางเกงทำงานที่เป็นรุ่น skinny ผ้ายืดเลยอะค่ะพี่ยืดทั้งลูกเลยนะน้องราคาโปรอยู่ 1,900 นะคะ45 โลงานเมกาแม่ โปรรุ่นนั้นอะ 1,900นะคะทักหาหลังบ้านโลดแม่จ๋าอยากได้อะไรทักหาหลังบ้านเลย นะแม่ตอนนี้แอดมิน standby กันหลังบ้านแบบ
อุ๊ย
แบบเยอะมากลูกค้านะคะเอามาพยายามเคลียร์แชทลูกค้าให้ทัน ที่สุดไวที่สุดตอบแบบ real time มากตอนนี้
อุ้ย
อะไร นี่
น่ารักมากเลย
บอกแล้วแม่เสื้อขาวเบอร์เนี้ยโอเคเชิ้ตก็ได้เชิ้ตก็พอเล่นได้นะคะคืออย่างที่เห็นเลยอ่ะแม่เชิ้ตมันก็เป็นเชิ้ตแบบเชิ้ตสวยแฟชั่นก็มีออกดีนะอุ้ยนี่ไม่ติดกระโปรงด้วยลูกค้า summer เล่นอะไรได้บ้างหน้าร้อนเล่นอะไรได้บ้างหน้าร้อนเล่นเสื้อยืดได้นะคะเสื้อ059เสื้อแฟชั่นรวมวัยนะคะผ้าขาวถ้ามีใครเล่นเป็นประจำเป็นหลักอยู่แล้วก็เล่นได้ผ้าขาวมาเรื่อยๆนะคะลูกค้าเสื้อแฟชั่น cotton เล่นได้ยืดชายยืดหญิงอันนี้คือของ basic เลยแม่มีเท่าไหร่หมดเสื้อยืดสายเดี่ยวสายเดี่ยวก็เล่นได้ลูกค้าสายเดี่ยวเป็นแบบว่า ผ้ายืดผ้าไหมพรมบาง 55L ไหมพรมบางแฟชั่นก็เล่นได้นะคะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าหาผ้าขายหน้าร้อนนะมาแวะมาที่นี่ได้เลยมีเพียบแม่หนูมีของเยอะมากสต็อกรอลูกค้าอยู่แล้ว
สามอันนะ
นะคะไม่ให้ขาดมือแน่นอนแม่ขายดีแล้วแบบวนมาเปิดก้อนใหม่ได้เลยนะคะงานชีฟองญี่ปุ่นนะแม่ขา มีจัดโปรหลายตัวเลยนะ ดอกรับ summer มาเลยลูกค้าหรือจะเอาป้ายหมี 45 โลก็จัดโปรเหลือลูกละ 2,500 นะคะเบอร์ 1 ฉ่ำๆเลยลูกค้าอุ้ยจัดโปรเยอะนะลูกค้าตัวจัดโปรเนี่ยน่าเล่นน่าซื้อเก็บ ไปขายต่อยกสอบไปเปิดร้านเปิดโกดังให้ลูกค้ามาคัดก็ได้
เพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งความรักก็เลยต้องใส่เสื้อขาว
ฮะ ถ้าบอกว่าส่วนถ้าบอกว่าหน้าทำบุญทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยยังว่าไปอย่าง อันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยววาเลนไทน์ไม่รู้จะมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้ วาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ไม่ต้องรักหนูก็ได้
เดี๋ยวเจอ
ช็อกโกแลตมาเถอะค่ะหนูกินเอง
เอา ไม่ต้องรักหนูก็ได้แต่ซื้อช็อกโกแลตมาให้หนู สรุปให้รักหรือไม่ให้รักเอางี้ นะคะไหมพรมถักวันนี้ยังเลยแม่ไหมพรมถัก
ขอแค่ซื้อมาให้หนูกินก็พอ
A19 เราเหลือไหมเมื่อวานนี้ใครมาทานโปรน้องวีเมื่อวานนี้บ้างยกมือเมื่อวานนี้สั่งทำโปรให้แบบหลายสิบตัวมาก
จุกอ่ะ
จุกเลยใช่ปะล่ะ ไม่ใช่วันศุกร์ก็จุกเลยเมื่อวานเนี้ย
นี่ไงอันใหม่แบบว่าไม่แก่ นี่ไง
<laughs>
นี่ไงอันใหม่ไม่ใช่วันศุกร์ก็จุกเลย
โปรแบบสนุกสนานเลยอ่ะเมื่อวานเนี้ยลูกค้าแพ็คของกันรัวๆนะคะ เมื่อวานอ่ะมีเสื้อถักอยู่ A19 หมดยัง ไม่รู้หมดยังเสื้อถักเมื่อวานนี้แม่เสื้อถัก summer ใส่กับพวกบิกินี่เลย A19 แต่ว่าถ้าหมดไปแล้วนี่ นั่นไงโซเอาเรียบร้อยแม่เดี๋ยวไปหามาอื่นมาให้นะเดี๋ยวไปหาตัวอื่นมาให้ รอก่อนรอก่อนตอนนี้ใครที่ book คิวรีดนะคะลูกค้าจ๋ารอของประมาณ 2-3 วันนะจ๊ะไม่เกินนี้ขอเวลาน้องๆรีดกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คิวจะหลั่งไหลกันเข้ามาเลยเนาะเปิดคิวรีดเต็มๆทุกวันจ้ะรีดทุกวันแม่ไม่มีหยุดพักนะคะออเดอร์มาได้เลยสำหรับใครที่อยากออเดอร์รีดนะคะแม่หนูเหมามี ผ้าเด็กผ้าผู้ใหญ่เนาะแม่มีหลาย rate ก็สอบถาม rate กันหลังบ้านเถอะนะคะสอบถามกันมาได้เลยโกดังเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะเสาร์นี้เปิดนะแม่ใครจะเข้ามาเอาผ้าด่วนๆไปลงตลาดไปลงร้านขายนะมาเอาได้นะคะมาเจอน้องแอดมินหน้าร้านได้ลูกค้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยย้ำอีกรอบว่าระวังมิจฉาชีพด้วยนะแม่ตอนเนี้ย แสดงแต่ว่าอย่างเนื้อแอบไปส่องอีเพจมิจฉาชีพมานะอีเพจมิจฉาชีพบอกเลยรู้เลยว่าไม่ใช่ลูกค้า sabuyorder ถ้าเป็นลูกค้า sabuyorder แล้วไปปลอมเป็นมิจฉาชีพมันจะรู้ว่าแบบตัวเนี้ยเลิกขายไปแล้วของตั้งแต่ 4-5 ปีแล้วมันก็ไปเอาลูกมาขายเนาะแต่ว่าแบบหลายๆคนลูกค้าใหม่หลายๆคนแบบเพิ่งเห็นอะไรเงี้ยก็ไปซื้อกับมันไปเสียเงินให้มันนะไปโดนมันหลอก มันเคี้ยวมันจังเลยอยากเจอ นะ
เจอ
อยากเจอจริงๆแม่เสื้อขาวนะตามไป F กันหลังบ้านได้ลูกสุดท้ายเนี่ยได้โปรส่งฟรีไปให้นะหรือว่าจะไม่เอาโปรส่งฟรีอยากได้เป็นโปรรีดฟรีก็ได้จ้ะนะคะลูกค้าค่ะแต่ราคานี้ให้หน้าไลฟ์นะแม่ 2,500 โอ้ยพระกระเด็น
แต่ละ
ขอโทษเมื่อกี้ตกใจ
งงกันทั้งวัดเลย
ก็เลยแบบเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบตัวซ่อนตัวปกในนะคะใส่กับแบบ
ว้าย
เชิ้ตกับอะไรอย่างเงี้ยน่ารักใส่กับไหมพรมก็ได้น่ารัก ตกใจเลยแม่มีงานทวิต มา อยากปล่อยให้ราคาพิเศษแต่ว่ามันมีปนงานเด็กด้วยนะมีแม่งานเด็กอยู่ในไลฟ์สดไหมนะคะเป็นแบบทวิตเป็นเดรสเป็นกระโปรงเป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอันเนี้ยบอกตามตรงหนูรับเคมลูกค้ามาเพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นไซส์ผู้ใหญ่เนาะต้องเป็นไซส์ผู้ใหญ่แล้วก็แต่ว่ามันออกมาเป็นไซส์เด็กเลยเดี๋ยวเอามาทำราคาพิเศษให้แบบถูกๆเลยมีใครอยากได้ไหมดันหนึ่งมามีใครอยากได้ไหมดันหนึ่งมาเลย